สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สปีดโบ๊ตลำแตงโมตกน้ำทะเบียนขาด เผยถ้าคนขับเรือผิดข้อนี้มีคุก เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ นายภูริพัฒน์ ธีรกุลพิสุทธิ์ รองอธิบดีกรมเจ้าท่าเปิดเผยว่า ได้รับรายงานเบื้องต้นว่าเรือสปีดโบ๊ทคันเกิดเหตุที่นางสาวนิดา พัชรวีรพงษ์ หรือแตงโม ดารานักแสดงชื่อดัง ตกเรือสูญหายในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นใช้ชื่อว่าโคบอลต์ 25 มีการจดทะเบียนเรือกับกรมเจ้าท่าอย่างถูกต้อง โดยเจ้าของเรือชื่อนายประพิน วิทย์รอดบางยาง จดทะเบียนเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 64 สิ้นสุดวันที่ 27 มกราคม 65 ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้กรมเจ้าท่าผ่อนผันให้สามารถใช้เรือดังกล่าวต่อได้ จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 65 อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบยังพบด้วยว่าเรือดังกล่าวมีการซื้อขายเปลี่ยนมือ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียด นายภูริพัฒน์กล่าวต่อว่า เรือโดยสารทุกลำทุกประเภทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้อง จะบังคับให้ทำประกันภัยผู้โดยสารตามกฎหมาย พรบ.คุ้มครองอยู่แล้ว แต่เนื่องจากเรือที่เกิดเหตุอยู่ในช่วงที่ได้รับการผ่อนผันขยายระยะเวลาการใช้เรือ จึงยังไม่มั่นใจว่าจะมีผลกระทบในเรื่องประกันภัยกับผู้โดยสารที่ประสบอุบัติเหตุหรือไม่ อยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบข้อมูล อย่างไรก็ตามสำหรับการดำเนินการทางด้านกฎหมายกับเรือสปีดโบ๊ทนั้น หากเกิดความสูญเสียกับผู้โดยสาร เบื้องต้นจะต้องตรวจสอบว่าคนขับเรือคันเกิดเหตุเป็นใคร มีประกาศนียบัตรผู้ควบคุมเรือถูกต้องตามกรมเจ้าท่ากำหนดหรือไม่ หากไม่มีประกาศนียบัตรผู้ควบคุมเรือ จะมีโทษตามกฎหมายคือปรับไม่เกิน 10,000 บาท จำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ กรมเจ้าท่าได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดกวดขันหน่วยงานในสังกัดทั่วประเทศ ให้ตรวจสอบสภาพเรือให้เป็นไปตามที่กำหนด นอกจากนี้เรือต้องมีสภาพพร้อมใช้งานก่อนให้บริการทุกครั้ง อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยต้องมีครบ เช่น เสื้อชูชีพ รวมทั้งให้ผู้โดยสารที่ใช้บริการเรือปฏิบัติตามคำแนะนำในการใช้บริการอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำอย่างต่อเนื่อง และไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับกรณีดังกล่าว ทั้งนี้สำหรับรายละเอียดอื่นๆ อยู่ระหว่างตรวจสอบ และประสานกับตำรวจในเรื่องการดำเนินคดีทางกฎหมาย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ